มาตุปิตุเท่านั้นนะครับวันนี้ เออ มันจะมีศัพท์ว่าภวันตะ ใช่ไหมแล้วก็สัตถุปิตุมาตุ สี่ศัพท์ เออลองดูนะว่าจะได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า ผมก็เลยให้ท่านออมแรงเอาไว้นะครับ ไม่ให้ลากไปไกลกว่านี้ เดี๋ยวจะหมดแรงซะก่อนแต่ก็ยังดีนะครับทราบว่ามีเจ้าภาพน้ำปานะ เออ มีเจ้าภาพน้ำปานะนั่นก็คือท่านนวบุตรอย่างวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยท่านธรรมนิตเนาะ ใช่ไหม ใครเอ่ยจันทร์ที่แล้ว
จันทร์ที่แล้ว
ไปแล้วพี่เอ
ไม่ใช่วันจันทร์ที่แล้ววันจันทร์ที่ผ่านมา
พี่เอ
ที่เย่เหรอ
พี่เอ ใช่ใช่ใช่ตำรวจ
อ่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า ผม จะทำ ตารางวาระ ผู้เป็นต้นเสียงใหม่ ใหม่เลย นะครับแล้วก็ ทำตาราง เจ้าภาพน้ำปานะด้วยเผื่อใคร มี กุศลจิตกุศลศรัทธา จะรับจองเป็นเจ้าภาพ เขามีคำหนึ่งน่าสนใจนะ เขามีคำหนึ่งว่าคนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจน บัณฑิตชนเพราะกลัวจนจึงให้ทาน เนี่ยท่านนวบุตรเนี่ยไม่ได้เป็นผู้รับที่ดีอย่างเดียวแต่เป็นผู้ให้ที่ดีด้วย เออเห็นไหม
ให้เพราะผมอายเขากินฟรีมาหลายครั้ง
โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมเออ นะก็ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นตารางนะครับ ตารางแล้วก็รูปไหนเอออยากจะเป็นเจ้าภาพก็สามารถรับจองได้ไม่ได้ว่าตั้งงบว่าวันนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่านี้เท่าไหร่นะครับก็เอาตามกำลังนะครับเอาตามกำลัง เออแล้วก็ไม่ได้ไปฟิกว่าต้องอเมซอนต้องเซเว่นต้องสตาร์บัคอะไรเงี้ย แล้วแต่ครับเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งก็ได้ครับไม่มีปัญหาเลย
เอ๊ะเป็นขอลงทานเลยขอลงทาน
ได้หมดนะครับได้หมดเลย บุญเนี่ยจะได้มากได้น้อยเนี่ยอยู่ที่จิตใจเนาะไม่ได้ว่าอยู่ที่กำลังทรัพย์ในประโยคห้าท่านว่าอย่างนั้นนะครับทรัพย์บาทเดียวแต่จิตใจยิ่งใหญ่เนี่ย ได้บุญกุศลมากกว่า คนที่มีทรัพย์หมื่นล้านแต่มีจิตใจที่ ตรงกันข้ามนะครับ นี่ในประโยคห้าเรื่องทานท่านสอนไว้นะครับ ก็ เดี๋ยว รอเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับเอกสารตอนนี้พี่ไก่เพชรกำลังไป ทำการถ่ายอยู่ นะ ก็ พระวันตะเนี่ยท่านท่านมีอยู่ใช่ไหมพระวันตะ มีไหม พระวันตะนะ อ่ามี เออเดี๋ยวขอความร่วมมือนิดนึงนะครับว่า ให้ทุกรูปเนี่ย พิมพ์ชื่อ ฉายานามสกุล ลงไปในกลุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ย ผมให้พิมพ์แค่ชื่อฉายาเนาะตอนวันแรกที่เรามาเริ่มเรียนกัน แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้มันละเอียดเลยว่า ชื่อฉายานามสกุลแล้วผมจะเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้ อย่างตอนที่ผมสอนวัดโมลีเนี่ย ผมเก็บหมดเลยนะครับข้อมูลนักเรียนผมใครเผื่อวันข้างหน้าเนี่ยใครจะรู้ครับ ท่านนวบุตรได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆผมก็ได้ไปคุยได้ ว่าผมสอนมาเองนะเห็นไหม
จะเคยหัวเราเมื่อไหร่
ท่านนวบุตรเนี่ยมีมีเสน่ห์นะทำให้ผมไปนอนคิดถึงก่อนนอนได้ท่านนวบุตรเนี่ย เออไม่ธรรมดานะ แสดงว่า
อาจจะอาจจะหลงคารม
เออลงคารมลงคารมนะ แต่พอพอผมได้สมณสัญญาขึ้นมาว่าอืม ไม่ได้แล้ว เราเป็นพระ จะไปหลงรักท่านนวบุตรได้ไง สมณสัญญานี่สำคัญนะ เออเช่นจะพิมพ์อะไรจะทำอะไรลงไปในกลุ่มเนี่ย สำคัญมากนะครับ เออแล้วก็โยงกลับมาเรื่องกลุ่มนิดหนึ่ง อันนี้นอกเรื่องนะครับรอรอเอกสารแต่ว่าคุยนอกเรื่องกันได้ ตอนเนี้ย ผมอ่ะ ได้รับการแจ้ง มาจาก ท่านมหารูปหนึ่งผมจะเซ็นเซอร์ชื่อไว้ เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า ท่านเวลาไปลงในกลุ่มสังฆอาสา ให้ลงเป็นภาพรวมพอแล้ว ก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเวลาเราทำหน้าที่ ของตรงนี้หมายถึงตัวผมกับท่านทั้งหลายนะครับให้ถ่ายเฉพาะแค่ ตอนทำหน้าที่ส่วนตอนที่ไปส่งสู่เนี่ยไม่ไม่ต้องก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถามว่าผมอยากลงไหมผมไม่ได้อยากลงนะครับ ให้ท่านเข้าใจผมด้วยนะเผื่อใครมาถามท่านท่านตอบแทนผมด้วยผมไม่ได้อยากลงนะครับแต่ที่ผมลงไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นจิตวิทยาครับ ผมอยากจะดึงนักเรียนมาหาผม ผมเลยต้องไปลงกลุ่มใหญ่ อ่าเป็นจิตวิทยาครับ อย่างตอนแรกเนี่ยผมทำข้อมูลเฟซไปนั่นท่านนะที่ว่าท่านเขื่อนเพชรท่านสุภลักษณ์ ส่งสิบสามการันไม่ใช่ความจริงเลยครับแต่พอผมส่งไปอย่างนั้นนะ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ทันทีครับ
ขยันกันใหญ่เลยทีนี้
เอามีอย่างนี้เลย
มีสามสี่ลูกมาส่งเลยนะครับ เอออาจารย์ต้องฉลาดในการมีลูกล่อลูกชนนะครับคือบางทีเนี่ยผมไม่ได้ต้องการที่จะทำอย่างนั้นแต่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพื่อให้นักเรียนของผมเนี่ยเกิดการตื่นตัว อ่าอันนี้อันนี้เผื่อรูปไหนสงสัยในตัวผมให้ท่านไปตอบแทนด้วยนะครับผมไม่เคยคิดอยากจะลงกลุ่มเลยเพราะตลอดทั้งปีที่ผ่านมาผมทำงานผมไม่เคยลงกลุ่มครับ ดูชื่อผมได้ ดับเบิลยู เจ วุฒิศักดิ์จันทร์คงไม่เคยโผล่นะครับ เพิ่งมาโผล่ตอนสอนบาลีกับตอนอยู่ของพระไตรช่วงแรกๆ แค่นั้นเลยครับ อ่า อันนี้ประเด็นหนึ่งส่วนประเด็นที่สองเขาให้ประเมินนักเทศน์เนาะ เออผมก็ไม่กล้าประเมินอีกนะท่านท่านเอ
ประเมินเลยครับอาจารย์
ผมกลัวครับ
เขาจะได้รู้ไม่มันมันเป็นข้อมูลความลับครับอาจารย์
ผมเนี่ย ผมคอมเมนต์กระจาย
เออ
คือไม่
ผมกลัว
ถ้า ถ้าเกิดว่าไม่ไอไอไอเจ้าของเทศเขาไม่รู้อยู่แล้วครับรู้ว่าใครประเมินมันมันเป็นความลับ
ไม่ถ้าถ้าผมคอมเมนต์แล้วผมบอกนะอาจารย์คอมเมนต์อาจารย์นะเมื่อวานบอกให้ผมเลย
มันมันต้องบอกครับเพราะว่ามันมีบางลูก มันนอกธรรมะไปว่าโยมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมัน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 ไม่ควร
คือคืออย่างนี้ครับท่าน ผมอ่ะขออภัยนะครับ ผมไปเรียนนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงของวัดประยูรมา ใครขึ้นนโมผี